สวัสดีครับวันนี้มาดูดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนนะครับ ใครผ่านเข้ามาก็อย่าเพิ่งกด ออกช่องเรานะอย่าเพิ่งกดออกคลิปนี้นะครับเนาะ ดูกันก่อนนะจะได้เป็นกำลังใจให้กับการทำวิดีโอนะครับ เราจะใช้เวลาดูไม่นานนะครับแล้วก็การทำนายช่องเราจะบอกว่าเป็นการทำนายแบบตรงไปตรงมาเนาะหมายถึงว่า ไพ่ออกอะไรแล้วก็จะทายเป็นโทนกลางๆนะครับ จะไม่ทายดีอะไรขนาดนั้นเนาะแต่อยากให้ ลองฟังเป็นแนวทางแล้วก็ ให้ทุกคนนะครับเชื่อในตัวเองนะครับไม่ต้องเชื่อทั้งหมด เนาะเป็นการอ่านภาพรวมกว้างๆนะครับ อ่ะ คนวันอาทิตย์ ไพ่เจ้าชะตาคือเก้าคทานะครับเก้าคทาในที่เนี่ย เป็นช่วงของความเหน็ดเหนื่อยนะ คนวันอาทิตย์ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ ยังคงเหนื่อยต่อไป นะเห็นไหมเราไม่ได้ทายอวยเลยถ้าเป็นบางบางช่องก็จะบอกว่าดีแหละแต่ว่า เราอยากให้ เชื่อในตัวเองและฟังเป็นแนวทางจะได้ระมัดระวังมากกว่า เนาะฉะนั้นเนี่ย พอไพ่แบบนี้ขึ้นมาให้ความรู้สึกว่า หลายๆสิ่งในเดือนนี้เนี่ย สิ่งที่คุณเผชิญอยู่น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงิน รายจ่ายแล้วก็ ผลลัพธ์ที่คุณต้องเผชิญในช่วงเวลานี้เนี่ยมันโอเคนะแต่ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ ยังต้องสู้ยังต้องเหนื่อยยังต้องประคองมันไปก่อน เฝ้าจับตาดูสถานการณ์และคอยควบคุมอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าจะผู้คนหรือปัจจัยอะไรก็แต่นะครับแต่คุณทำได้ไหมคุณทำได้นะครับแต่มันก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ นะ เป็นช่วงที่ต้องคอยปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เข้ามาอย่างฉับพลัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คุณเป็นคนเก่งนะครับไพ่ราชินีถือไม้เนี่ยบอกเลยว่า คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหาลู่ทางให้กับตัวเองได้ ชีวิตมันก็ประมาณนี้แหละครับมันไม่จำเป็นต้อง สวยหรูไม่จำเป็นจะต้องเดินบน เส้นทางราบเรียบ บางทีเดินบนหินเนี่ยมันก็ลื่นบ้างสะดุดบ้างแต่เมื่อคุณรู้ว่าเดินบนหินก้อนนี้มันลื่นคุณก็เปลี่ยนทางเดินไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สิ่งที่คนวันอาทิตย์จะเจอนะครับดูแล้วก็อาจจะ เรียกว่าฟังอาจจะไม่ใจฟูเท่าไหร่แต่อยากให้ให้ให้พิจารณาแล้วก็ลองแบบพึงระวังอย่าไปจิตตกนะครับไม่ว่าคำทำนายจะเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะช่องไหนทำนายไม่ดีหรือยังไงก็เชื่อตัวเองนะครับทำนายดีก็แค่เป็นกำลังใจแล้วก็เชื่อตัวเองถ้าทำคำทำนายไหนไม่ดีก็ อย่าไปจิตตก นะครับเชื่อมั่นในตัวเองการทำนายดวงแล้วแต่ไม่ว่าจะดูแบบภาพรวมหรือดูดูแบบส่วนตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จากประสบการณ์เราเนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากภาพรวมเนี่ยคุณคุณอาจจะมีเขาๆบ้างแหละอ่ะอย่างน้อยที่เข้ามาดูแต่ว่า มันจัดการได้แหละแค่เชื่อตรงนี้แล้วว่าคุณจัดการมันได้แต่ว่าถ้าจากไพ่อ่ะมันเหนื่อย เนี่ยที่ผ่านมามันตึงมันเครียด หรืออยู่อย่างลำบากนะครับหลายๆคนลำบากที่ผ่านมาหรืออาจจะ โดนโกงก็ได้นะเออโดนโกงโดนชักดาบหรือสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ดีและเป็นบทเรียนให้กับเรา ห้าเหรียญในที่นี้เนี่ยถ้าจะทำการใดที่ผ่านมามาติดขัดไปหมด นะเรื่องนี้เรื่องเรื่องสินก็ต้องระวังนะครับฐานดวงช่วงนี้หนี้สินสุขภาพยังต้องเป็นอะไรที่คนวันอาทิตย์ต้องเฝ้าระวัง แต่ถามว่าดวงมีเคราะห์ดวงอับโชคดวงไม่ดีเลยไหมก็ไม่ใช่ แต่เป็นดวงที่ต้องประคองและอาจจะเหนื่อยอยู่ เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ว่าไม่ดีอะไร นะ คือต้องสู้ต้องเหนื่อยนะครับอืมแล้วก็ ไพ่เก้าเหรียญอ่ะเก้าไม้เนี่ยความเหนื่อยยากหรืออะไรตั้งแต่ที่คุณเผชิญเนี่ย คุณไม่ได้สู้คนเดียวนะมันเหมือนกับว่า มันก็ยังมีคนที่ คอยเฝ้าระวังหรืออยู่กับคุณหรือเดินทางไปกับคุณได้ นะครับเดินไปกับคุณเนาะ คุณอาจจะยังสับสนลังเลใจนะครับคิดวิเคราะห์เรื่องของเงินเรื่องของการเงิน นะถ้าให้เราเดาเนี่ยเดือนนี้คนวัน อาทิตย์ปัญหาเรื่องของการเงินเป็นปัจจัยหลัก แล้วก็ความเหนื่อยกับเรื่องของงานเรื่องบางทีหลายๆคนอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเดินออกจากตรงนี้ที่ที่เป็นอยู่ตรงนี้แต่ว่า สถานการณ์ยังไม่เป็นใจนะครับก็อย่าพึ่งเนาะลองขยับซ้ายขยับขวาดูลองหา ทางที่ทำให้เราไหลลื่นเนาะปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามสถานการณ์นะครับอย่าไปขวางทางลมเนาะ แต่เหมือนคุณเองก็ยังสับสนลังเลใจนะครับสถานการณ์ตรงหน้าอยู่แล้วก็ไม่รู้จะเอายังไง นะครับจิตใจภาวะพะวง แล้วก็คนวันอาทิตย์ในช่วงเวลานี้จะสองจิตสองใจนะครับยังตัดสินใจอะไรไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่ เหมือนกับสับสนลังเลใจง่ายนะครับจิตใจวาวุ่นเนาะ พยายามช่วงเวลาเนี่ยนั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิ พยายามอยู่กับตัวเองนะครับ พยายามคุมจิตใจให้มัน วนเวียนอยู่แต่ใน จิตของเราเนาะกำหนดจิตเราไว้นะครับให้มัน ให้มันไม่ฟุ้งซ่านอ่ะเออแต่ถามว่าขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่แต่ว่าเหมือนกับคุณเองยัง ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยแล้วกันนะครับ แต่กระทาเนี่ยจริงๆท่านมองในแง่ดีก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหลายๆสิ่งที่ เรามุ่งมั่นฝ่าฟันเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ตอบแทนกลับมาที่ดีนะครับอ่าเนาะมันก็เป็นเรื่องที่ดีบ้างแหละเนาะอืมแต่ถ้าถามจากความรู้สึกมองว่ามันเป็นอะไรที่เรื่องของการเดินทางได้นะครับในอนาคตจะมีเกณฑ์การเดินทางคนวันอาทิตย์เนี่ย เดินทางไปไปมาไปไปกลับกลับเนาะหรือเดินทางแล้วค่อนข้างวุ่นวาย ไม่ค่อยตรงแผนตรงตามแผนมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ปุ๊บปั๊บกระทันหันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้อง คือเหมือนกับสถานการณ์มันเหมือนกับ คือมันเหมือนสถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผนก็ได้นะเออหรืออาจจะต้องเดินทางปุ๊บปั๊บเนาะแต่ว่า การเดินทางของคุณก็ คือก็โอเคนะไม่ได้แย่อะไรนะครับถ้าเดินทางมีการเดินทางไกลเดินทางบนเครื่องบินก็ได้ เนาะเป็นไปได้นะครับ ถ้าในเรื่องของการงานบ้างดีกว่าการงานคนวันอาทิตย์เนี่ยการงานดูแล้วก็ บางคนช่วงนี้ให้ตกงานก็ยังสบายๆอ่ะไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรือเรียกว่าดอกให้เดือดร้อนก็คง ปรงๆชินๆนั่นแหละเนาะหรืออาจจะเอาเวลาไปใช้ชีวิตมากกว่า เติมเต็มความสุขมากกว่านะถ้าตกงานอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับถามถึง งานมีโอกาสไหมก็มีโอกาสที่ได้รับข้อเสนอ แต่ก็อยู่ที่เราอ่ะจะรับไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางที ข้อเสนอ มันอาจจะเรียกว่าเงินเดือนหรืออะไรก็แต่มันไม่ตรงกับที่เราต้องการ นะแต่ถ้าทำงานประจำอยู่ช่วงนี้ก็เหนื่อยๆอยากเปลี่ยนงาน หรือเบื่อผู้คนหรือด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมัน คุณไม่โอเค เจอหลายๆอย่างจังเลยในที่ผ่านมาแล้วเหมือนกับ เหนื่อยอะแต่ก็ต้องฝืนตัวเองประคองกับงานตรงนี้ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งเปลี่ยน ก็เรียกว่า มันก็ไม่ได้แย่เออมันมันก็ยังพอที่จะ เข้าเป้านะครับเรื่องของงานถ้าแบบ ตั้งเป้าอะไรไว้เนี่ย ก็ยังพอที่จะมีลุ้นอยู่ <coughs> เช่นบางคนไปแข่งขัน มีเป้าหมายขายลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าทำงานประจำเป็นเซลล์ไปอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ามันก็พอที่เฉียดเฉียดหรือเข้าเป้าบ้างแต่อาจจะไม่ตรงสเปค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่คือข้อดีของงานประจำถ้าคุณทำอยู่ในช่วงเวลานี้นะ แต่ถ้าธุรกิจค้าขายก็ เรียกว่า มันเป็นอะไรที่ต้อง ต้องทำมันอยู่อะแล้วก็ คือเหมือนกับถ้าดูจากตรงเนี้ยนะยอดขายหรืออะไรแล้วแต่มันได้อยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ตรงสเปคแล้วก็ คืออาจจะเป็นเรื่องของการทำงานในช่วงเวลาเนี่ยมันมันเหนื่อย แล้วผลลัพธ์มันไม่คุ้มอ่ะเออหรือผลลัพธ์มันไม่ไม่ ไม่ทำให้เรานะชื่นใจละกันแต่ก็ได้อยู่อ่ะเออได้อยู่ นะครับอาจจะมีวันที่ลูกค้าเงียบบ้าง อาจจะมีวันที่ลูกค้าสนใจเราบ้างนะ ก็เรียกว่าลงทุนค้าขายก็เงินไหลมาเทมาอยู่นะอย่าว่าไปเออ ก็อย่างที่บอกอ่ะคือมันแค่เหนื่อยมันแค่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้ดวงแบบดวงเสียดวงดวงเสียดวงหนักอะไรนะครับมันก็ไม่ใช่เป็นดวงที่เป็นข่าวเคราะห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์อ่ะเออ นะ การเงินก็ยังเรียกว่าไพ่เงินเยอะเลยนะเนี่ยเรียกว่ายังไม่ค่อย ราบรื่นแต่ก็พอถูไถได้นะครับการเงินโชคลาภไม่เด่น ระวังเรื่องของหนี้สินให้ใครยืมเงินยังเรียกว่าทวงยาก ทวงยากแต่ก็อาจจะพอมีมา ให้หมุนๆใช้อยู่บ้างนะครับการเงินช่วงนี้ต้องระวัง นะ โชคลาภไม่เด่น สถานการณ์คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย เหมือนกับมันยังวนลูปอยู่นะเดือนเมษายนยังวนลูปอยู่นะครับ ยังไม่หลุดพ้นนะครับบางคนไป ไปเจอไอ้ที่ทำนายดวงแบบจะดีจะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็ต้อง ห้าสิบห้าสิบไว้ก่อนอย่าไปคาดหวังเยอะ นะแต่ถ้าดูจากไพ่ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยน นะครับยังไม่เปลี่ยน เนาะมันยังแบบดวงมันยังอยู่ลูปเก่าๆอ่ะเออบางคนเหนื่อยบางคนเนี่ยมีอิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญมามันยังเหนื่อยยากอยู่แต่ว่าถามว่าเอ้ยแล้ว จะเปลี่ยนจะอะไรไหมอย่างเงี้ยช่วงนี้ มี ไถเฟซบุ๊กไถ TikTok ไถอะไรก็แล้วแต่เจอไถ YouTube เจอ คำทำนายดีเรื่องราวดีๆจะเข้ามาเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ต้องพึงระวังนะครับเพราะว่า ยังไงต่อให้เป็นโหราศาสตร์ในภาพรวมดาวมันแบบเราไม่ได้ดูลัคนาแต่ว่าดาวมัน เดินถอยหลังเยอะดาวมันตกตกภพเสียเยอะมันก็ยังเรียกว่ายังวุ่นวายอยู่นะครับในหลายๆลัคนาราศีอ่ะอืม ฉะนั้นเนี่ย ถามว่า ดวงคนวันอาทิตย์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนลูปเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นเลยไหมเนี่ยในภาพรวมผมคิดว่ายังนะครับยังก็ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยประคองไปก่อนเออประคองไปก่อนอย่าเพิ่งผีผามอะไร นะครับประคองไปก่อนนะ ภาพรวมการเงินนะครับอืมเดี๋ยวก่อนนะอย่างที่บอกอะมันยังไม่ค่อยเด่น แต่ว่า แต่ว่าคุณก็ยังสามารถที่จะ พอที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้นะแล้วก็เอาตัวรอดได้ นะครับก็ ไม่แย่หรอกเดี๋ยวผมดู เลขธาตุแป๊บหนึ่งนะ สิบ สิบ สิบสี่เดี๋ยวก่อนนะครับ สี่ จริงๆ ถ้าดูอย่างเงี้ยมันยังเป็นไพ่ที่บอกเลยว่าการเงินเรียกว่าพอที่จะ มีกินมีใช้เรียบๆง่ายๆนะ ไพ่เสียมีหนึ่งใบก็จริงแต่ไพ่ที่เงินมันดีก็มีอยู่นะครับ แต่ จากเก้าเหรียญเนี่ยจากประสบการณ์เรามันก็ไม่ใช่ว่าเงินจะอู้ฟู่เงินจะเข้าอ่ะมันมีมันเป็นปัจจัยอื่นก็ได้นะครับแต่ เรียกว่าถ้าเก้าเหรียญในที่นี้บางคนก็อยู่กับบ้านอยู่กับ safe zone ตัวเองได้นะครับก็ ถ้าไม่ไป adventure โจรทะยานมากนักก็เรียกว่าอยู่กับบ้าน อยู่กับชีวิตเดิมๆตัวเองอ่ะก็พอที่จะ safe พอที่จะรอดปลอดภัยอยู่แล้วกัน นะ อืมเจ็ดเหรียญนี่ก็ดีอยู่นะครับดีในแง่ที่ว่าเงินมันอาจจะไม่ได้เข้าอะไรมากแต่ว่ามันเป็นช่วงของการประเมินสถานการณ์อยู่นะครับ เนี่ยช่วงของการประเมินสถานการณ์ ถ้าหลายๆคนมองในเรื่องของการเงินและยังคิดตรึกตรองคิดวิเคราะห์อยู่เนี่ยได้นะครับได้ คุณอาจจะตกผลึกอะไรบางอย่างในของการเงินแต่ว่าโอเคภาพรวมการเงินเดือนนี้คุณก็ยังสามารถ ปรับเปลี่ยนจัดแจงตัวเองให้มันเข้าล็อกเข้าที่เข้าทางได้อยู่นะครับเรียกว่าสถานการณ์การเงินแบบไหนคุณสามารถไหลลื่นโยกย้ายตัวเองได้บางทีอาจจะเป็นช่วงของการโยกเงินทางนู้นมาใส่ทางนี้อะไรประมาณนั้นได้เหมือนกันนะครับก็เรียกว่า มีสะดุดอยู่บ้างแต่ก็ต้องโยกเงินจากฝั่งนั้นเอาเงินตรงนี้มาโปะตรงนี้มาปิดอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรียกว่า มันจะประมาณนี้นะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ ถามถึงความรักเหรอความรักก็เรียกว่าไม่ได้ดั่งใจแล้วกันเพราะไพ่สี่ถ้วยมันขึ้นแบบนี้ก็ยังไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะครับ คนโสดเรียกว่าถ้ามีคนเข้ามาคุณก็อาจจะตั้งหน้าระวังอยู่ นะเรียกว่าจะมีเข้ามาไหมก็มีเข้ามาอยู่นะครับแต่บางทีถ้ามีเข้ามาในความสัมพันธ์นี้มีราชินีถือดาบถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ นะครับที่ไม่ค่อยโอเค นะถ้าคุณอยู่ใต้ แบบคือมีคนดูแลเป็นพ่อเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแม่ ป้าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นผู้หญิงเขาไม่โอเค หรือเขาอาจจะ ยัง เฝ้าระวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ถ้ามีคนเข้ามาอันนี้เฉพาะคนโสดนะครับแต่ก็ในมุมนึงถ้ามีคนเข้ามาก็ยังไม่ตรงสเปค ไม่ชุ่มชื่นใจอ่ะเออ หรือบางคนก็โสดไปเลยก็มีเรียกว่ามีเข้ามาคุยแต่ยังไม่ตกลงที่จะ คบหรืออะไรกันไปมากกว่านั้น นะถ้าคุยคุยกันอยู่ก็ยังไม่พัฒนาไปไหนอ่ะห่างๆเหินๆกันบ้างจืดชืดอ่ะเออแต่ถ้าเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ตรงที่ว่าบางที ถูกควบคุมมากไป นะครับแล้วก็คนรักอาจจะเป็นช่วงของการเดินทางช่วงเวลานี้ได้นะหรืออาจจะ ถูกควบคุมมากไปในที่นี้หมายถึงว่าตัวเราก็ได้นะไปจู้จี้ไปจุกจิกไปวีนไปเหวี่ยงหรืออาจจะ ไปวุ่นวายกับชีวิตเขามากไปหรืออาจจะคนในครอบครัวเราไปวุ่นวายกับชีวิตเขาเรื่องราวมันสลับกันได้นะครับไม่ฝ่ายเราก็ฝ่ายเขานะครับมันก็อาจจะเป็น <coughs> เรื่องราวที่มันก็เนาะเปลี่ยนกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่น่าจะเป็นโทนนี้นะครับ ถ้าจะจีบใครช่วงเวลานี้ก็อย่าพึ่ง ยิ่งพวกสายเปย์ก็อย่าพึ่งนะแต่ดวงคุณมีเสน่ห์นะครับเป็นคนมีเสน่ห์ คือ ไพ่ราชินีพระจันทร์บางที ไม่รู้สิความรู้สึกเหมือนแบบเข้ามาว่าบางทีเนี่ยคนวันอาทิตย์เนี่ยหวัง ได้เงินแบบลับๆหวังให้ใครช่วยแบบลับๆก็ได้หรือถ้าคบใครแบบลับๆก็ได้เปย์ใครแบบไม่บอกก็ได้หรือมีคนมาเปย์แบบไม่บอกก็ได้เหมือนกัน นะแต่ว่าคุ้มไหมกับสิ่งที่เสียไปก็อาจจะไม่คุ้มนะครับเนาะ ไพ่ชุดเมเจอร์ของคุณมีไพ่ผู้หญิงขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายเดือนนี้จะแพ้ภัยผู้หญิง นะครับในภาพรวม คือถ้าจะทำอะไรเนี่ยไม่ใช่บอกว่าอย่าไปสู้กับผู้หญิงก็คือหลีกเลี่ยงซะ หรือถ้าจะต้องเป็นฝ่ายยอมผู้หญิงเนี่ยก็ เรียกว่าก็ต้องชั่งใจดู ไม่ใช่บอกให้ผู้หญิงนำแล้วชีวิตจะเจริญงอกงามไม่ใช่แต่ว่า ดวงคุณจะแพ้ภัยผู้หญิง นะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเรียกว่าดวงแข็ง นะครับดวงมีเสน่ห์ แต่ก็เหนื่อย นะ ถ้ามีโอกาสทำบุญกับสัตว์นะครับเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงระวังต้องไปหาหมอนะครับเสียเงินค่ารักษาเนาะ ก็จะเป็นทำนองนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์กันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับ กดแชร์กดคอมเมนต์กดถูกใจนะครับดูคลิปจนจบเป็นการช่วย ให้ช่องเรา มี ยอดเข้าเนาะโอเคครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ